ความจริงง่ายๆเกี่ยวกับคำถามที่ว่าความสุขคืออะไร 1. ความสุขอยู่ในสิ่งที่คุณทำไม่ใช่สิ่งที่คุณได้ ลงมือทำสิ่งดีๆทุกวันและความสุขจะกลายเป็นนิสัยของคุณ 2. ความสุขก็เหมือนการจูบ แบ่งปันแล้วจะสุขมากกว่าเดิม ยิ่งให้ยิ่งได้ไม่ต้องเก็บเอาไว้คนเดียว 3. ชีวิตเรียบง่าย แค่เราเลิกทำให้มันยุ่งเข้าไว้ หยุดคิดซับซ้อนแล้วคุณจะเบาสบายขึ้นทันที 4. ปล่อยสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บ แล้วคุณจะเจอความสงบจริงๆ อย่ายึดติดกับสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บ ปล่อยมันไปแล้วใจของคุณจะเบา 5. สนุกกับชีวิตตัวเอง เลิกเปรียบเทียบกับใคร ไม่มีใครเกิดมาเพื่อแข่งกับคุณ คุณคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง 6. ถ้ามัวแต่รอให้วันที่แย่ผ่านไป คุณก็จะพลาดช่วงเวลาดีๆที่คุณมีอยู่แล้วในตอนนี้ ความสุขอยู่ตรงหน้า อย่ามัวแต่รอจนมองไม่เห็นมัน 7. ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นจริงๆ แล้วคุณจะมีความสุข อย่าใส่หน้ากากเพื่อให้ใครรัก จงเป็นตัวคุณและคุณจะรักตัวเอง 8. อย่ารอให้ความสุขมาหาคุณ ให้มองหามันจากการช่วยเหลือคนอื่น และเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น ความสุขที่แท้จริง เริ่มจากการให้และการเติบโตของตัวคุณเอง